คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูและฟังนะคะ
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ และวันนี้ก็อยู่กันที่ช่องมูเตรวยกันอีกเช่นเคยค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะก็อยู่กันที่หน้าเกม Mr. Halloween ค่ะทุกคน เอาเกมนี้มารีวิวอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะจะแจกดีแจกปังเหมือนเดิมหรือเปล่าเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้ววันนี้ก็แบกทุนมาอยู่ที่300 บาทนะคะกับเจ้าฟักทองเลยค่ะทุกคนค่ะ โอเคมาขั้นตอนแรกนะคะ ขอเบ็ดไปก่อนต่ำๆสัก30 บาทเนาะทุกคน โอเค เริ่มค่ะ วายเขามาให้ทุกตัวอีกแล้ว โอ้ย scatter มาแล้วทุกคน มาให้ไหมโอ้โห มาแล้วเด้อ มาแล้วเด้อ เข้าฟรีอย่างง่ายดายเหลือเกินนะคะ ไม่ปังยังไงเอ่ย ยังเหมือนเดิมเลยวายดิ้นเต็มหน้าลายค่ะทุกคนค่ะ
Bingo.
เลิศมาก เอาสิ วายเต็มหน้าฟักทองเต็มหน้าไปแล้วแม่หนึ่งแมตช์ เหลือการหมุนฟรีอีก3ครั้งนะคะทุกคนค่ะ มาค่ะ อย่าแผ่วเนาะ ไม่แผ่วเนาะ โอ้โห สวยมากทุกคน มา อีกหนึ่งรอบค่ะทุกคนค่ะ โอ้โห ดูเขาสิคะ เลิศไหมล่ะ ไหลไม่ไหวแล้วทุกคนมา ฟรีรอบสุดท้ายนะคะ โอเค รอบนี้อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย 2,000 อย่างปังอ่ะทุกคนกับเข้าหมุนฟรีรอบแรกนะคะ มา ปรับเบ็ดกันเลยนะคะ เบ็ดไปอีกแม่ 105 บาทอย่างปัวมาค่ะ โอ้โห ทุกคนเข้าง่ายเวอร์ อุ้ย 4 ตัวเลี้ยงแม่สวยมาก โอ้โห ให้มันได้อย่างงี้สิคะ โอ้งามมาก โอ้โห ทุกคน เขาจ่ายทุกแบบกดทุกรอบจ่ายทุกรอบอย่างนี้เลยนะคะ เลิศไหมล่ะ ฟักทองวิ่งไม่ไหวแล้วค่ะ เต้นไม่ไหวแล้วเนาะ เออ ไหลค่ะ เลิศไหมเอ่ย ยังไง สวยงามมาก โอ้โห โอ้โห โอเคเนาะ โอเคเลยรอบนี้อ่ะไม่แย่เลยทุกคน แจกทุกรอบจริงค่ะ และทุกคนคะ วันนี้เราก็เล่นกันอยู่ที่ค่าย pgslot Star อีกเช่นเคยเลยนะคะ สามารถฝากถอนได้จริงค่ะทุกคนขั้นต่ำเพียง 10 บาทเท่านั้น เวอร์ปะ ใครสนใจสมัครนะคะ ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะทุกคนค่ะ โอเคมาลุ้นกันต่อเนาะ รับรางวัลทีเป็นพันๆน่ะทุกคน อย่างเลิศ ดูฟักทองเขาสิ รับรางวัลทุกรอบค่ะ เวอร์มาก โอเคเนาะอีกหนึ่งรอบสุดท้ายค่ะทุกคนค่ะ ไม่รอช้านะคะ มาสิคะ มา เตรียมตัวรับรางวัลแม่ เลิศค่ะ เข้าฟรีในรอบที่2นะคะทุกคน ได้เป็นหมื่นกว่าแม่ ปังอะ ปังมาก มา ได้ทุนแล้วเนาะ ปรับเบ็ดกันไปอีกค่ะแม่ 450 อย่างปัวปังรังเวอร์นะคะ scatter มาอีกไหมเอ่ย เข้าฟรีอีกไหมเอ่ย ยังไง ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย หมุนไปค่ะ ไหลไปเลยแม่ โอ้โห มือยุบยิบเวอร์ค่ะ รางวัลก้อนโตไปเลย1แมตช์ โอ้โห โอ้โห อย่างงามอะทุกคน โอ้โห แค่หัวกะโหลกเด้อ เอาสิ โอ้โห อย่างปังค่ะ ใครบอกไม่ปังเอ่ย โดนตีค่ะ ยังไง ยังไง 7,200 อย่างสวยงามค่ะทุกคน อย่างง่ายๆเลยนะคะ แจกอีกแล้วทุกคน แจกจริงเกมเนี้ย เล่นทุกรอบ แจกทุกรอบ เอาอะไรมาไม่ปังเอ่ย โอเคค่ะทุกคน ยังไงก็ต้องขอลาไปที่หน้าเกม Mr. Halloween เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และทุกคนสนใจอยากให้รีวิวเกมอะไรสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ